ดียามเช้าวันจันทร์วันทำงานนะครับ พี่น้องทุกคนนะครับวันนี้จะได้สรุปผลนะครับในการ บรรจุ ถ่านนะครับบรรจุไม้เพื่อทำถ่านในเตาเจ้าหยดน้ำminiแล้วนะครับ วันนี้ได้ที่ 5 กระสอบเต็มๆนะครับ กระสอบอาหารสัตว์ประมาณ30 กิโลนะครับปกติพี่จ่าใช้ 25 โลนะ นี่25 โล 25 โลถูกแล้ว แต่ว่าเป็นกระสอบแข็งนะครับ ตัวนี้เลยทำให้ดูเหมือนใหญ่กว่า แต่ในการยัดเพื่อรีวิวนะครับพี่จ่าใส่แบบรีบๆนะครับ แล้วก็ไม้เป็นตะปุ่มตะป่ำแบบนี้นะครับ แบบนี้ค่อนข้างเยอะมาก ยัดไปยัดมาคือยัดเรียงไม่สนิทนะครับ แล้วก็ ขนาดไม้ ยังไม่เท่ากันบ้างอะไรบ้างประมาณนี้นะครับ นี่คือการทดสอบนะครับ จริงๆแล้วการันตีอยู่ที่ 6 กระสอบบวกนะครับ ได้ถึงได้ 5 ในการเรียงแบบนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ได้ใช้ได้นะครับถือว่าผ่านไม่ต่ำกว่า 5 เนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับ แต่จริงๆแล้วก็ได้ 6 อยู่แล้ว 6 บวก เพราะว่า จากประสบการณ์เนาะได้ 7 เมื่อก่อนพี่จ๋าทำตรงนี้ได้ 7 กระสอบนะครับ โดยที่ว่าไม่มีท่อตรงกลางไม่มี L กลางตรงนี้นะครับ เป็นรุ่นเก่าที่เผาข้างล่างเลยนะครับเผาข้างล่างเลยเพื่อผ่านท่อขึ้นมาข้างบน แต่สุกยากมากนะครับ ก็เลยมาเป็น L แบบ basic เลยทั่วๆไปที่เขาทำกันนะครับ ใช้เหล็กกล่องขนาด7คูณ7นะครับ 7 นิ้วนะครับ ดามด้วยเหล็กฉากเพื่อป้องกันการผิดรูปเปลี่ยนรูปนะครับ แล้วก็เสริมคอ 2 ชั้นนะครับ เป็น 12 มิลทั้งตัวบนและตัวล่างนะครับหนาตึกเลย ตัวนี้จะมีปัญหาบ่อยช่วงที่ว่าคอขาดนะครับ ตัวนี้ ก็ถือว่ายืดอายุการใช้งานได้ยาวนานมากขึ้นนะครับ นี่เลยนะครับ หนาตึกเลยนะครับ ผมจะใส่ฉนวนด้านในนะครับ เพื่อป้องกันการเก็บความร้อนนะครับ ตัว body หุ้มด้านนอกนะครับ ยิ่งเผายิ่งเคลือบนะเห็นไหมยิ่งเผาก็ยิ่งเคลือบ อันนี้คือพี่จ่าเผาเคลือบให้เรียบร้อยแล้วในครั้งแรกนะครับ ตัวนี้คือสามารถ รอเนื้อคู่ได้เลยนะครับ เนื้อคู่เรียกใช้ได้เลยตัวนี้นะครับ หยดน้ำminiเดี๋ยวเก็บสีเก็บอะไรให้ใหม่นะครับ ก็คือพร้อมที่จะนำส่งได้เลย การันตีอยู่ที่ขั้นต่ำแบบเรียงแบบลวกๆนะครับ 5 กระสอบนะครับ ถ้าเรียงดีๆตัดไม้ให้เสมอเท่ากันเนี่ยมี6ถึง7กระสอบแน่นอนครับ โอเคนะครับ พี่น้องถ้าหากใครจะลองทำดูก็ใช้เหล็กแผ่นเดียวม้วนนะฮะแล้วก็ยืดขึ้นมาเป็นรูปทรงนี้ จะได้ความเร็วที่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับสำหรับพี่จ๋าก็ถือว่าเร็วมากนะแต่คนอื่นเนี่ยที่ไม่เคยทำก็อาจจะเคยชินกับความ เขาเรียกอะไรธรรมดาในการเผาถ่านเนาะใช้เวลาเท่าไหร่เท่าไหร่ก็อาจจะรู้กันอยู่ แต่พี่จ๋าเองก็เปรียบเทียบมาหลายแบบแล้วที่ทำมาหลายรุ่นนะครับ สู้แบบนี้ไม่ได้นะครับ นี่คือไม้ที่พี่จ๋าได้มาคือเป็นไม้พะเลดนะครับไม้พะเลดแต่ถ้าเป็นไม้หมาดไม้อะไรต่างๆเดี๋ยวพี่จ๋าจะเข้าไปสวนกฐินนะเดี๋ยวนี้แมคโครเริ่มล้มให้แล้วเดี๋ยวพี่จ๋าจะเอา ตัดท่อนออกมา แล้วก็มาเผาในรุ่นต่างๆ ให้พี่น้องได้เห็นกันนะครับว่าความยากง่ายของมันเป็นยังไงบ้าง ให้เห็นกันไปเลยว่าพี่น้องจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับ บางคนมือใหม่อยากได้อยากลองก็ เล่นไม้สดเลยถามทุกคนแหละพี่จ๋าไม้สดได้ไหมได้ไหมได้ไหมพี่จ๋าบอกก็ได้หมดแหละแต่ว่ามันก็เปลืองนะครับเปลืองเชื้อเพลิงมันไม่คุ้มกันนะครับ อันนี้พี่จ๋าหมดเชื้อเพลิงนิดเดียวเองนะ หมดแค่ประมาณนี้ไม่ถึงกระสอบด้วยนะครับเพราะไม้มันแห้ง กลุ่มนี้ประมาณนี้แค่โซนนี้นะไม่ใช่นู้นนะประมาณนี้นะครับก็ถือว่าน้อยมากในการเผาถ่านแต่ละรอบนะครับกับไม้ที่ค่อนข้างแห้งแล้วก็ไม้ออกมาเนื้อแข็งนะครับเนื้อแข็งดีเนี่ยตัวนี้เป็นกระสอบสุดท้ายนะครับกระสอบสุดท้ายมันถึงเห็นเป็น เศษมันเพราะจะล้วงออกมาจากด้านข้างนะครับอันนี้จะเป็นด้าน ชุดข้างในมันนะครับ5กระสอบการันตีไม่ขาดแน่นอนครับผม ปีนได้ถึง7นะครับปีนได้ถึง7ถ้าท่านเรียงดีๆนะครับเรียงดีๆเรียงชิดดีๆเนี่ย7มาแน่นอนครับผม เห็นนะครับตัวนี้ ยังรอเนื้อคู่อยู่แต่ไม่แน่นะครับรบกวนพี่ๆเพื่อนๆดูวันที่ในการลงคลิปด้วยนะครับบางทีแบบ ผ่านมาแล้ว <laughs> เป็นเดือน2เดือนอะไรเงี้ยท่านไม่ได้ดูวันที่เข้าใจอยู่ครับแต่ว่าถามว่าอยู่ไหมไหนบอกอยู่ไงไหนบอกอย่างเงี้ยก็พยายามช่วยตัวเองนิดนึงเข้าใจอยู่ว่าพ่อแม่ท่านที่อายุมากๆอาจจะไม่ได้ดูเรื่องวันที่เวลาในที่เราโพสต์ที่เราโปรโมทไปนะครับว่าเมื่อไหร่อะไรเงี้ยเหมือนคนสมัครมาทำสวนวิจารเนี่ย2 ปีที่แล้ว ก็ยังถามอยู่นั่นแหละนะครับก็ยังก็ตอบไปนะให้ได้แล้วครับได้ครับอะไรเงี้ยก็บอกทุกคนให้เข้าใจนะครับ หยดน้ำmini 600 ลิตรบวกนะครับ29นะครับ29ราคานี้ส่งด้วยนะครับพร้อมส่งนะไม่ใช่ว่าราคาค่าตัวเดียวคือเบ็ดเสร็จรวมส่งรวมของแถมด้วยชุดน้ำมันแบบนี้นะครับแล้วก็ชุดน้ำส้มผลไม้ด้วยนะครับแถมให้จุใจไปเลยนะครับ ราคานี้เบ็ดเสร็จจบถึงหน้าบ้านเผาได้เลยครับผมเตรียมไม้ไว้รอนะฮะแต่อย่าดื้อเอาไม้สดนะ <laughs> ขอร้องเตาเป็นภาระนะครับหมดเชื้อเพลิงโดยใช้เหตุนะครับผมโอเคนะครับคลิปนี้สรุปให้แล้วเตาหยดน้ำmini 600 ลิตรบวกนะครับได้อยู่ที่5กระสอบขั้นต่ำนะครับเรียงดีๆชนถึง7นะครับผมสวัสดีครับ